สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผมแอมกัน วันนี้มาเปิดแพ็ค Show Time ครับ Young Star Volume 1 นะครับ อาจจะมี Volume 2 นะครับ คนแรกในแพ็คก็เป็นเออร์ลิงเบล Haaland ครับ นี้มาร่าง booster นะครับ เป็น Goal Poacher เป็นร่าง booster ร่างแรกครับ แล้วมาหลายร่างแล้วด้วย มา 3 ร่างแล้วมั้งรู้สึก Haaland ด้วยสองที่ผมจะเอานะครับ คนนี้น่าสนใจ C.Palmer ครับมาโฮ player ผมอยากได้แค่คนนี้คนเดียวเลย C.Palmer มา skill Visionary Pass นะครับผม และคนที่ 3 ครับ Nico Williams ครับโควิลเลียมคนนี้ก็น่าสนใจครับ Momentum Dribbling ครับ skill แต่ผมอยากได้แค่ C.Palmer กับ 2,300 ทองครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปสู่กับการเปิด 900 ทองกันดีกว่าครับผม ผมขอแค่ C.Palmer ดูซิว่า 2,000 ทองนี้จะออกไหมเผื่อฟลุกออกครับ ถ้าเราไม่ได้เราก็จะมาล่ากันต่อครับทีนี้ผมขอกดยกเลิกไป 7 ทีครับ และค้างไปที่ 7 วินะครับผม เพื่อความสบายใจเป็นสูตรที่ไม่มีสูตรครับ เดี๋ยวเราก็ไปกันดีกว่าครับเฮ้ยรถเฮ้ย เฮ้ย 900 ทองแรก มาครับ ขอ C.Palmer เสื้อสีฟ้างี้ โอ้โห Haaland ครับ เออร์ลิงเบล Haaland 900 ทองแรกมาเลยครับ Show Time เปิดมาก็สวยเลยครับ โอ้โห มีไฮไลท์มาด้วยครับ 2 คนกูแลกับกองกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ถือว่าดีมากครับ 900 ทอง 10 คนแรก ไฮไลท์ออก 2 Show Time ออก 1 Haaland มาก่อน มาครับ เราไปต่อ 900 ทองครั้งที่ 2 ครับ เผื่อฟลุกมาติดต่อกันอาจจะเป็นไปได้ครับ นี่ผมขอยกเลิก 9 ครั้งนะครับผม แล้วก็ค้างไว้ที่ 9 วิอาจจะลีลาหน่อยแต่มันก็เป็นการเพื่อความสบายใจของตัวเองในการทำสูตร อย่างที่เขาว่ากันสูตร 3 3 3 4 4 4 แต่ผมไปแหวกแนวไง 7 7 7 หรือ 9 9 อะไรอย่างนี้แต่พั่มไปเรื่อยเลยครับ ไปกันดีกว่าครับ โหลดครับ เฮ้ย เฮ้ย เกินไป เกิน มา 2 ครั้งติดเกิน C.Palmer ได้ไหม โอ้โห เสื้อสีแดง Nico Williams ยอดแห่งดวง โอ้สุดยอดครับ อ้าวพ่วงไฮไลท์มาอีกคน เป็นการเปิด 900 ทอง 2 ครั้งมา 2 คนติดเลย ครั้งแรกเลยครับที่ผมเปิด Show Time ได้ 900 ทอง 2 ครั้ง 2 คนติด โอ้โห เหลือ C.Palmer คนเดียว เปิดต่อไปยาวแน่ ๆ เลยครับ ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า ครับ ขอขอบคุณทุกท่านชาว eFootball ที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์และฝากกด Subscribe ช่อง AMKUN เพื่อเป็นกำลังใจ และขอฝากผลงานการเปิดการ์ดครั้งต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ